ที่ไร่องุ่นเกิดเหตุประหลาด ระแนงไม้สำหรับปลูกองุ่นที่เพิ่งสร้างเสร็จเกิดการระเบิดเสียงดัง ระแนงไม้แตกจากกันออกเป็นชิ้นๆ กระจัดกระจายไปทั่ว เหตุเกิดหลังจากสุนัขวิ่งชนเสาระแนงไม้ต้นหนึ่งเพียงแค่นั้น สุนัขปลอดภัยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ แต่เหตุระเบิดทำให้เจ้าของไร่ได้รับความเสียหาย ต้องก่อสร้างระแนงไม้สำหรับปลูกองุ่นใหม่ทั้งหมด ในขณะที่ใกล้เวลาเปิดไร่เข้าไปทุกทีเหตุระเบิดนี้เกิดจากอะไร เพียงเพราะสุนัขวิ่งชนแค่นั้นหรือ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะ
โอ้ยพี่ข้าว แค่หมาตัวเดียวไปชนเสาระแนงต้นเดียวมันทำให้กลายเป็นระเบิดแบบนี้ได้เลยเหรอครับ
อืมนั่นน่ะสิเล่นเอาไม้ระแนงเนี่ยโหกระจัดกระจายเลยนะเนี่ย อืมแต่ก็แปลกนะระเบิดมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
เออใช่ครับพี่ข้าวแล้วระเบิดเนี่ยครับมันต้องมีปัจจัยอะไรบ้างเหรอครับ
อ๋อมานี่เลยครับเดี๋ยวพี่ข้าวอธิบายให้ฟัง อืม นี่ครับการระเบิดเนี่ยเกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีครับฮีโร่ที่มีพื้นฐานมาจากการจุดติดไฟนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีปัจจัยหลักสามอย่างก็คือเชื้อเพลิงความร้อนและก็ออกซิเจนครับแต่การระเบิดเนี่ยจะเพิ่มมาอีกสองอย่างก็คือส่วนผสมที่สามารถทำให้เกิดการระเบิดและการกักเก็บพลังงานด้วยปัจจัยทั้งห้าอย่างเนี่ยจะก่อให้เกิดพลังงานมหาศาลแล้วก็ถูกปลดปล่อยออกมาโดยฉับพลันแล้วก็มักจะเกิดแสงความร้อนเสียงแล้วก็แรงดันตามมาด้วยนะฮีโร่โดยเจ้าระเบิดเนี่ยนะครับจะต้องมีส่วนประกอบหลักๆก็คือ หนึ่ง ดินระเบิดที่ทำให้เกิดแรงระเบิด สอง ตัวจุดระเบิดที่ถ้าขาดไปเนี่ยเหตุระเบิดก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้และอย่างสุดท้ายครับก็คือการจุดระเบิดเพื่อสั่งการให้ระเบิดทำงานนั่นเอง
อ๋ออย่างในกรณีนี้การที่หมามันไปชนเสาระแนงให้เกิดแรงสั่นสะเทือนอาจจะเกิดระเบิดได้หรือเปล่าครับอย่างในหนังเนี่ยครับที่เขาห้ามเคลื่อนย้ายวัตถุต้องสงสัยที่มันอาจจะระเบิดได้ครับ
อืมแต่ยังไงเนี่ยมันก็ต้องมีปัจจัยอื่นๆอีกนะฮีโร่ แต่จากหลักฐานที่อยู่ในกล่องหรือว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยไม่มีการพูดถึงดินระเบิดหรือว่าตัวจุดระเบิดเลยนะ
อืมจริงด้วยครับพี่ข้าวงั้นก็แปลว่าการที่หมามันพุ่งไปชนเสาระแนงแบบนั้นก็อาจจะไม่เกิดระเบิดก็ได้นี่ครับ
อืมนั่นน่ะสิเพราะถ้าเกิดเป็นระเบิดจริงนี่นะนู่นป่าเนี้ยเจ้าหมาได้ไปสวรรค์แล้ว
โอ้เออจริงด้วยครับพี่ข้าว ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่เลยครับ ไม้จากกล่องหลักฐานเนี่ยครับ เอ๊ะ เหมือนว่าจะไม่มีรอยไหม้หรือเขม่าเลยนะครับ
อย่างเงี้ยก็ยิ่งบอกยากเลยนะว่า มันจะใช่ระเบิดหรือเปล่าเนี่ยแล้วระเบิดมันจะเกิดจากอะไรอ่ะ
งั้นพี่เข้าเราไปสำรวจที่เกิดเหตุดีไหมครับเผื่อว่าเราจะได้หลักฐานอะไรเพิ่มเผื่อจะได้ไปเจอเขม่าอะไรที่นั่นด้วยครับ
อืมก็ดีนะครับงั้นเราเอาภาพวงจรปิดไปด้วยดีไหม
อืมดีเลยครับ
ไป
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ไปทำอะไรมา ทำไมสภาพเป็นแบบนี้
โอ้ ยโอ้ เออคือเออ
องุ่นเต็มต้นเลย
อืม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 
สุดยอด
อืม อร่อยใช่ไหมอืม
งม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 
เอาเอาเอาเดี๋ยวก็ติดคอหรอกค่อยๆกินอืม
นี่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 ฉันน่ะจะทำอะไรให้ดู
ไหนทำอะไรอ๋อโอ้ย
นั่นนะน้อยืเจ้าด้วง
อ ม
เป็นยังไงล่ะ
อืมตาฉันมั่งละ นี่แน่
โอ้โอ้ยโอ้ย
แม่เป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่าอืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ไหวแล้ว
โอ้ยพอก่อนพอก่อนอ๋อยอมแพ้ก็ได้โอ้ย
โอ้ย ฉันก็กินไม่ไหวแล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ย เออเรื่องมันก็ประมาณนี้แหละโอ้ย
แหม เล่นพี่เรนก็สมควรแล้วล่ะเนี่ย กินเข้าไปได้ยังไง
โอ้โหไร่องุ่นนี้มันกว้างจริงๆเลยนะครับเดินมาตั้งไกลแล้วเนี่ยยังไม่ถึงจุดเกิดเหตุอีก
อืม เริ่มเหนื่อยแล้วเนาะแต่เนี่ยก็เกือบจะถึงแล้วนะฮีโร่เดินต่ออีกนิดเดียวเองน่ะน่าจะอยู่ตรงนั้นเนาะ
อืม อืม อืมครับ
เออแต่จะว่าไปอ่ะแถวนี้ก็ร่มรื่นดีนะครับต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ ว่าแต่ฮีโร่รู้ไหมว่าพันไม้เนี่ยมันแบ่งเป็นกี่ชนิดแล้วองุ่นเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนครับ
โอ้ต้องรู้อยู่แล้วสิครับองุ่นเป็น
เป็น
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 เป็น ผลไม้ครับ
โอ้ อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
โอ้ยฮีโร่แค่ล้อเล่นพี่ข้าว <laughs> องุ่นเนี่ยครับที่จริงแล้วถ้าแยกตามพันไม้ก็น่าจะเป็นไม้เลื้อยนะครับแล้วพันไม้มันมีกี่ชนิดล่ะครับ
อืมองุ่นเป็นไม้เลื้อยเนี่ยถูกต้องนะครับส่วนพันไม้เนี่ยมีทั้งหมดหกชนิดครับฮีโร่อย่างแรกเนี่ยนะครับมันคือไม้ยืนต้นเป็นพันไม้ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ลำต้นสูงอายุยืน ชนิดต่อมาคือไม้พุ่มครับคือพันไม้ที่มีขนาดเล็กถึงค่อนข้างใหญ่มีอายุหลายปีเช่นกันชนิดที่สามนะครับเราเรียกมันว่าไม้ล้มลุกเป็นพันไม้ที่มีขนาดเล็กถึงค่อนข้างใหญ่แต่มีอายุสั้นกว่าไม้ยืนต้นและไม้พุ่มส่วนใหญ่อายุเขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีครับแล้วก็จะมีไม้คลุมดินก็จะเป็นพันไม้ที่มีขนาดเล็กแล้วเวลาโตเนี่ยก็จะโตไปตามผิวดินอีกอย่างหนึ่งก็คือไม้เลื้อยเป็นพันไม้ที่ส่วนลำต้นและกิ่งก้านเนี่ยจะเลื้อยพันไปตามที่อยู่แล้วก็มักจะโตไปตามทิศทางของแสงอาทิตย์ แล้วก็ยังมีไม้ประดับอื่นๆครับที่มีลักษณะพิเศษที่ไม่เข้าข่ายห้ากลุ่มที่ว่ามาก่อนหน้านี้ครับ
โอ้ยอย่างนี้นี่เองพี่ข้าวโอ้ยพันไม้นี่มันมีเยอะจริงๆเลยนะครับ
อืม อืมเออมัวแต่คุยกันพี่ข้าว่าเรารีบเดินต่อดีกว่าจะได้ถึงตรงนั้นเร็วๆครับ
อืมได้เลยครับแต่เอ้ยพี่ข้าวพี่โรยังไม่หายสงสัยเลยทำไมองุ่นเนี่ยครับมันต้องปลูกเป็นระแนงแบบนี้ด้วย
อ่าด้วยความที่องุ่นเนี่ยเป็นไม้เลื้อยนะครับฮีโร่ถ้าปล่อยให้องุ่นเนี่ยมันเลื้อยไปตามพื้นดินนี่นะมันก็จะโตช้าแล้วก็เป็นโรคง่ายครับเวลาที่ออกผลเนี่ยนะพอผลมันอยู่บนดินเนี่ยมันก็จะเน่าเสียง่ายด้วยและการที่ปลูกองุ่นบนระแนงไม้เนี่ยนะครับก็จะช่วยให้ชาวไร่เนี่ยควบคุมคุณภาพขององุ่นการดูแลรักษาแล้วก็การเก็บเกี่ยวเนี่ยมันก็ง่ายกว่าองุ่นป่าที่โตตามธรรมชาติครับ
โอ้ยอย่างนี้นี่เองค่อยหายสงสัยหน่อยนะครับพี่ข้าว
อืม
งั้นเราไปหาหลักฐานที่เกิดเหตุกันได้ไหมครับ
ดีครับป่ะเดี๋ยวพี่ข้าวช่วยหาด้วย
ได้เลยครับ โอ้ยพี่ข้าว เราเดินจนเหนื่อยหาไปทั่วแล้วนะคะพี่ข้าว
อืม
ไม่เห็นเจอดินปืนคราบเขม่าหรือว่าอะไรที่มันทำให้เกิดระเบิดได้เลยครับ
อืมพี่ข้าวก็ไม่เห็นวี่แววเลยครับฮีโร่
อืม
เอ๊ะหรือว่าเหตุการณ์เนี้ยนะมันจะไม่ใช่ระเบิดนะ
แล้วมันจะเป็นอะไรได้ล่ะคะพี่ข้าว อืม แปลกจังพี่ข้าวดูนี่สิครับ
อืม
นอกจากกองไม้ที่มันระเนระนาดแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไรที่เป็นตัวยึดอย่างตะปูหรืออะไรเลยนะครับ
เออก็จริงแฮะเอ๊ะแล้วอย่างนี้ไม้มันจะยึดกันด้วยอะไรอ่ะ
อืม
เอ๊ะแต่ดูดีๆเนี่ย ไม้ทุกอันมันมีรูอยู่นะเหมือนเคยโดนยึดด้วยหมุดหรือว่าตะปูมาก่อนเลยอ่ะ
เออจริงด้วยพี่ข้าว หึ พี่ข้าว เหมือนเจ้าหมามันเห่าอะไรสักอย่างพี่ข้าวไปดูไหม
อืมไป
เอ้าเจ้าหมามานี่เร็ว โอ้ยไปแล้วเนี่ยพี่ข้าวเจ้าหมาไปแล้วอ่ะ
อืม
เฮ้ย นี่มันถุงอะไรเนี่ยถุงน็อตปะครับ
ฮะ
ดูสิ
ไหนดูดิ
อุ๊ยน็อตจริงด้วยพี่เข้า
เออเอ๊ะทำไมมีน็อตเยอะแยะเลยอ่ะ อืมน็อต ฮีโร่เอาภาพหลักฐานมาปะขอดูหน่อย
เอามาครับ นี่นะครับ
อืม
อืมพี่ข้าวฮีโร่ว่าในภาพหลักฐานอาจจะไม่เห็นน็อตนะครับหรือว่าอาจจะมีคนเอาน็อตมาเก็บไว้หรือเปล่าครับหลังจากที่มันแตกกระจายออกมาแล้วครับแต่ไม่รู้ทำไมต้องเอามาซุกไว้แถวแถวผงปุ๋ยตรงนี้ด้วย
อืมพี่ข้าวไม่ได้มองหาน็อตหรอกครับฮีโร่ แต่พี่ข้าวว่าพี่ข้าวรู้แล้วว่าไอ้ระเบิดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเรารีบกลับไปที่สำนักงานดีกว่าครับ
อืม ดีเลยครับพี่ข้าว
อืม ดีๆขนมา แล้วก็ประกอบให้ดีๆนะรู้ไหม
รับทราบครับ
รับทราบครับอืม
ดีมากดีมาก
หุยเล่หุย
หุย เล่หุย หุย
หุยเล่หุย
เล่หุย
ปอง
นี่นี่ลุยเลยอืม
ตอบฉันหน่อย
อืมเท่เท่
ฮึบยกช่วยกัน
อ่ะทำกันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันมาลืมของแวบ
ฮึบปองปอง
โอ้ยเสร็จสักที
หัวหน้าเห็นต้องชมแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ฉันว่าไปสตาร์ทยานรอหัวหน้ากันไหมอ่ะไหม
นี่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมยานมันสั่นแปลกๆแล้วเนี่ยหืม
ให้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 
มามาไม่นะ
ว้ายเป็นงี้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย หมดกันโอ้โห
ปะโทก็บอกให้รอรอรอไม่รอกันเลย จะไปเอาน็อตมาให้ เป็นยังไงล่ะน็อตไม่ได้ขันเหลือแต่โครงเหมือนเดิม
ขอโทษครับหัวหน้า
โอ้ยขอโทษครับหัวหน้า
พวกแกนี่ประจำเลย ไปไปต่อไหมต่อไหมดวนดวน
อืม เรามาเรียงไม้ไอติมให้เหมือนกับระแนงไม้ที่ไร่องุ่นดีกว่าครับ
อืมดีเลยครับพี่ข้าว
พร้อมนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยพี่ข้าว ไม้อะมันแตกกระจายออกมาแบบนี้ได้ยังไงเหรอครับ
อืมการที่เราเอาไม้ติมเนี่ยครับมาเรียงขัดกันไว้แบบเนี้ยนะมันทำให้เกิดพลังงานสะสมที่เกิดจากแรงตึงผิวของไม้ที่มันโดนยืดออกมาครับฮีโร่พอมีตัวหนึ่งครับที่เหมือนกับเป็นตัวล็อกปฏิกิริยาทั้งหมดไว้เนี่ยหลุดออกนะครับพลังงานที่เก็บสะสมไว้เนี่ยก็เลยถูกปลดปล่อยออกมาฮีโร่ก็เลยเห็นว่าไม้ชิ้นแรกเนี่ยพอมันกระเด็นออกไปปุ๊บมันก็เลยเกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องไปยังไม้ชิ้นอื่นๆแล้วไม้แต่ละชิ้นเนี่ยมันก็ปล่อยพลังงานออกมาได้ครับก็เลยเห็นเป็นการดีดตัวเป็นคลื่นนี่แหละ
โอ้งั้นพี่ข้าวกำลังจะบอกว่าการทดลองนี้เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไร่องุ่นใช่ไหมครับ เวลาหมามาวิ่งชนเสา ไม้ระแนงที่เป็นตัวล็อกก็เลยเคลื่อนที่และหลุดออกมา พลังงานที่เก็บสะสมไว้ในนั้นก็จะถูกปลดปล่อยออกมาเป็นรูปแบบการดีดและคืนตัวของเนื้อไม้ ก็เลยดีดตัวแตกกระจายคล้ายๆการระเบิดนั่นเองครับ
อืมใช่เลยล่ะครับฮีโร่แล้วน็อตที่อยู่ในถุงที่เราเจอเนี่ยนะครับก็เป็นหลักฐานยืนยันอย่างดีเลยว่าไม้ระแนงตอนนั้นเนี่ยไม่ถูกยึดไว้ด้วยน็อตตอนที่เกิดเหตุแล้วพี่ข้าวนะก็บอกเรื่องนี้ให้กับตำรวจไปสืบสวนเพิ่มเติมแล้วแหละ
โอ้ยพี่ข้าวนี่เราโชคดีจังเลยนะครับที่มีหมามาช่วยเราสืบคดีไม่งั้นเราหาถุงน็อตไม่เจอแล้วครับ
อืมใช่ โอ้ยแต่เมื่อกี้เล่นอีกรอบ
ได้ครับ
จากเหตุการณ์ระแนงไม้ที่ไร่องุ่นเกิดการระเบิดกระจายออกจากกันหลังจากที่มีสุนัขวิ่งชนเสา เหล่านักสืบได้วิเคราะห์กันว่าระเบิดจะเกิดได้ต้องมีปัจจัยอะไรบ้างสรุปได้ว่าการระเบิดไม่ได้เกิดจากที่สุนัขวิ่งชนเสา จึงเดินทางไปที่ไร่องุ่นเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ไร่องุ่นนักสืบสำรวจบริเวณที่เกิดเหตุแล้วพบแต่ไม้ระแนงกระจายอยู่แต่ไม่พบสิ่งที่ใช้ยึดระแนงเลยสักตัวกลับไปพบกับถุงบรรจุน็อตไว้เต็มที่ถูกซุกไว้ข้างกองปุ๋ยแทนเมื่อนักสืบพิจารณาข้อมูลที่รวบรวมได้ประกอบกับภาพหลักฐานการระเบิดจึงได้ตั้งสมมติฐานและนำไปสู่การทดลองผลการทดลองปรากฏว่าเมื่อไม้ที่นำมาขัดกันมีพลังงานสะสมมากพอพลังงานที่กักไว้จะถูกปลดปล่อยทำให้เกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่มีแรงดันและเสียงคล้ายการระเบิดคดีนี้จึงเป็นที่สิ้นสุด
ต้นกำเนิดของระเบิดนั้น เริ่มมาจากมีการค้นพบดินปืน ที่ถือเป็นวัตถุเคมี ซึ่งเป็นสารระเบิดชนิดแรกโดยชาวจีน ในปีพุทธศักราช หนึ่ง พันสามสิบห้า นักเล่นแร่แปรธาตุชาวจีนคนนี้ทำการทดลองทางเคมีเพื่อที่จะหายาอายุวัฒนะ แต่กลับค้นพบดินประสิวที่มีส่วนผสมของดินปืนที่มีคุณสมบัติในการระเบิด เมื่อความรู้การใช้งานของดินประสิวแพร่กระจายไปสู่ประเทศต่างๆ ก็ทำให้เกิดการพัฒนาขึ้นจนเกิดเป็นอาวุธระเบิดที่มีความรุนแรงเพื่อใช้ในการรบนั่นเอง ในปัจจุบันยังมีคนส่วนหนึ่งที่ก่อความไม่สงบด้วยการนำระเบิดมาใช้เป็นอาวุธในการสร้างความวุ่นวาย และเป็นสาเหตุทำให้ผู้คนบาดเจ็บและเกิดการสูญเสีย เราทุกคนสามารถช่วยเป็นหูเป็นตาได้ด้วยการสังเกตว่าวัตถุนั้นมีลักษณะเป็นหีบห่อปิดมิดชิด แต่หาเจ้าของไม่เจอ อาจมีลักษณะภายนอกที่ดูผิดปกติ เช่น มีรอยเปรอะเปื้อน ปิดเทปไว้ไม่เรียบร้อย หรือเป็นของที่ดูวางอยู่ไม่ถูกที่ถูกทาง สิ่งที่ต้องทำเมื่อพบวัตถุต้องสงสัยคือ หนึ่ง ห้ามจับ ขยับ หรือเคลื่อนย้าย สอง หาว่ามีใครเป็นเจ้าของหรือไม่ สาม จดจำลักษณะของวัตถุต้องสงสัยให้มากที่สุด สี่ แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ห้า เฝ้าระวังและแจ้งคนที่อยู่รอบๆบริเวณให้ออกห่างวัตถุต้องสงสัยในระยะที่ปลอดภัยหรืออย่างน้อย หนึ่งร้อย เมตร
ปิดคดีเรียบร้อยแล้วครับพี่ข้าวโหโล่งอกไปทีนะที่ไม่ได้เกิดเหตุระเบิดจริงๆครับพี่ข้าวก็แค่เป็นผู้รับเหมาแล้วก็เจ้าของไร่ทะเลาะกันก็เลยแกล้งเอาน็อตออกจากไม้ระแนงครับแล้วก็รอเวลาเกิดเหตุนั่นเองโหดีนะที่ไม่ได้เกิดระเบิดจริงๆครับเพราะไม่งั้นมีคนบาดเจ็บแน่ๆเลย
จริงครับระเบิดเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเรามาใช้ถูกวิธีเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์มากเลยนะครับอย่างทุกวันนี้ที่นิยมนะคือเอาระเบิดอะมาใช้ประโยชน์ทางด้านวิศวกรรมครับฮีโร่
โหพี่ข้าวอันนี้เราเคยอ่านเจอครับอย่างเช่นพวกการระเบิดหินเพื่อทำถนนหรือว่าระเบิดเหมืองเพื่อเอาสินแร่มาใช่ไหมครับ
อืมใช่แล้วครับอย่างระเบิดที่เขาใช้ในเหมืองเนี่ยเป็นการเปิดหน้าเหมืองครับเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยเข้าถึงแร่ธาตุต่างๆได้ง่ายขึ้นแล้วก็ยังมีการเอาระเบิดด้วยครับไปใช้ในการเจาะหลุมเพื่อผลิตปิโตรเลียมด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับก็เพื่อทำให้เรามีถนนดีๆไว้ขับรถครับจะได้ลดระยะเวลาในการเดินทางไกลๆแล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยเอาพวกแร่ธาตุแล้วก็แหล่งพลังงานที่เป็นเชื้อเพลิงไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก๊าซธรรมชาติหรือว่าพวกสินแร่ต่างๆเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลยล่ะครับ
โอ้ที่จริงแล้วระเบิดเนี่ยครับมันมีประโยชน์มากเลยนะครับแค่ต้องใช้ในถูกวิธีนี่เอง
ใช่
อืมงั้นพี่ข้าวครับฮีโร่วะฮีโร่ขอไปประกอบไม้ไอติมแบบนั้นอีกได้ไหมครับกุยสนุกมากเลยครับครั้งนี้ฮีโร่จะทำให้เป็นไม้อันใหญ่อลังการไปเลย
เอาดิไปเล่นด้วย
ได้เลยครับ
สนุกดีนะแบบ
ไปเลยครับ